สวัสดีค่ะฟอร์ดแต่ง by แอนค่ะแอนแน่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะแอนพามาดู Next Gen Everest Trend ค่ะ ราคาตัวรถที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ นี่เลยนะคะทำสีใหม่นะคะ เป็นสีเทาด้านนั่นเองนะคะ satin grey นั่นเองนะคะ แล้วก็ใส่กระจังหน้าเป็นกระจังหน้า Raptor วี หก เลย และเปลี่ยนกันชนหน้าค่ะ เป็นกันชนของ Victor นั่นเองนะคะ ใส่เพิ่มเติมเข้ามานะคะ ทั้งกันชนหน้าทำเป็นสีเดียวกันหมดเลยนะคะ คันนี้โหลด สอง นิ้วค่ะ เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนโช้คเพิ่มเติมเข้ามาใส่ซุ้มล้อไซส์อยู่ที่ สาม นิ้วค่ะ ส่วนซีรีส์ยาง สองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ เลยนะคะ ลายสวยมากๆ เป็นยางโตโยด้วย บันไดข้างเดิมจากโรงงานค่ะ และใส่กล้องเพิ่มเติมเข้ามานะคะ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากๆเลยรอบคันนะคะ และไฟท้ายค่ะ ใส่ไฟท้ายแท้เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ สวยมากๆเลย แล้วก็ใส่สเกิร์ตเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ นี่เลยนะคะ ใส่ประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ บอกเลยว่าหรูมากๆในรุ่นเทนนะคะ สามารถทำแบบนี้ได้แล้วนั่นเองนะคะ นี่เลยนะคะ สามารถกดที่รีโมทได้เลยนะคะ หรือกดที่ฝาท้ายได้เลยนะคะ และกันชนท้ายค่ะเป็นของ Victor นั่นเอง เป็นท่อเหลี่ยมทำเป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ สวยมากๆ เข้ากับตัวรถมากๆเลยทีเดียว บอกเลยว่าคันนี้หรูหรามากๆเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากได้รุ่นเทนะคะ ราคาเริ่มต้นในล้านสามเองนะคะ และทำเป็นทรงเขาเรียกว่าทรงวัยรุ่นดูไบนั่นเองนะคะ หล่อมากๆเลยติดต่อแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก ค่ะ และมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงบ้านไฟแนนซ์ผ่านนะคะ แอนเป็นคนขับรถมาส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ